ด่วน อุตุประกาศแล้วฉบับที่หนึ่ง อีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ฝนชุดใหญ่ถล่มไทย ระวังฝนตกหนัก ฟ้าร้อง ฟ้าผ่า ลมกระโชกแรง หลังคาปลิว ฝนฟ้าอากาศพายุสวัสดีค่ะ วันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คลิปนี้ขอพาทุกท่านติดตามเส้นทางของฝนที่จะเกิดขึ้นในอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้า ซึ่งมีแนวโน้มว่าจะมีฝนตกหนักถึงหนักมาก กับมีลมกระโชกแรง และฟ้าร้องฟ้าผ่าที่อาจเกิดขึ้นได้ในบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือก่อน หลังจากนั้นพื้นที่อื่นๆจะได้รับผลกระทบในระยะถัดไป ซึ่งลักษณะอากาศดังกล่าวจะส่งผลต่อเนื่อง สาม วัน ลักษณะอากาศดังกล่าวจะเกิดขึ้นเนื่องจากสาเหตุปัจจัยใด พื้นที่ใดต้องเตรียมตัวรับมือกับผลกระทบกันบ้างและในวันนี้จะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นในบริเวณจังหวัดใดพื้นที่ใด ไปติดตามรับชมรับฟังรายละเอียดทั้งหมดนี้พร้อมกันได้เลยค่ะ
ขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตาม กดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมิน กดแชร์ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารและสาระดีๆจากช่องของเราค่ะ ถ้ากดแล้วขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ
อุตุประกาศแล้วฉบับที่หนึ่ง เรื่องอากาศแปรปรวนบริเวณประเทศไทยตอนบน โดยในช่วงวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายนถึง สาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางจากประเทศจีน จะแผ่ลงมาปกคลุมภาคเหนือทางด้านทิศตะวันออก ภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทยและทะเลจีนใต้ ประกอบกับร่องมรสุมจะพาดผ่านบริเวณภาคเหนือตอนล่าง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ภาคกลางและภาคตะวันออกลักษณะเช่นนี้จะทำให้บริเวณประเทศไทยตอนบนมีอากาศแปรปรวน โดยจะมีฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง กับมีฝนตกหนักบางแห่ง และจะมีฝนตกหนักมากบางพื้นที่ในบริเวณภาคเหนือ ภาคกลาง กรุงเทพมหานครและปริมณฑล รวมถึงภาคตะวันออก หลังจากนั้นจะมีอากาศเย็นลงกับมีลมแรง และอุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส ในบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือขอให้พ่อแม่พี่น้องบริเวณประเทศไทยตอนบน ติดตามสถานการณ์ เฝ้าระมัดระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง ฝนตกหนักถึงหนักมาก และฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจส่งผลทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ลาดเชิงเขาไกลทางน้ำไหลผ่าน พื้นที่ลุ่ม พื้นที่ชุมชนเมือง และพื้นที่ที่เคยเกิดน้ำท่วมเป็นประจำ รวมทั้งให้เฝ้าระวังอันตรายจากลมกระโชกแรงที่อาจส่งผลทำให้หลังคาปลิวว่อน นอกจากนี้ให้ดูแลรักษาสุขภาพ เนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงในระยะนี้เอาไว้ด้วย วันนี้บริเวณประเทศไทยของเรายังคงมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองและฝนตกหนักบางแห่งในบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ภาคกลาง กรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออกและภาคใต้ ทั้งนี้เนื่องมาจากอิทธิพลของลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมบริเวณประเทศไทยของเรา เริ่มพัดกลับเข้าสู่ระบบ โดยจะพัดเสยขึ้นแต่ยังคงมีกำลังอ่อน โดยมีลมระดับบนที่ ห้าพันห้าร้อย เมตร ที่หมุนวนออกจากแอนตี้ไซโคลนิกนำพาอากาศแห้งและจมตัวจากเทือกเขาทิเบต วนเข้ามาปกคลุมบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อีกทั้งมีคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันออกในระดับบน พัดเป็นลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้ ปกคลุมบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออกและภาคใต้ จึงเป็นเหตุทำให้วันนี้หลายพื้นที่ยังคงมีฝนฟ้าคะนองอย่างต่อเนื่อง และมีฝนตกหนักกระจายตัวบางแห่งส่วนพายุที่อยู่บริเวณหัวเกาะลูซอน ประเทศฟิลิปปินส์มีแนวโน้มทวีกำลังแรงขึ้นเป็นพายุโซนร้อนในวันนี้ แต่จะไม่เคลื่อนตัวมาทางบริเวณประเทศไทยนะคะ จะเคลื่อนตัวขึ้นไปในบริเวณเกาะไต้หวัน พ่อแม่พี่น้องที่จะเดินทางไปบริเวณดังกล่าว รวมถึงพื้นที่ใกล้เคียงให้ติดตามตรวจสอบสภาพอากาศก่อนออกเดินทางในระยะนี้เอาไว้ด้วย เนื่องจากพายุจะเคลื่อนตัวผ่านบริเวณดังกล่าวตั้งแต่วันที่ สามสิบ กันยายนไปจนถึงวันที่ สาม ตุลาคมจากนั้นจะเคลื่อนตัวไปทางบริเวณประเทศญี่ปุ่นในช่วงวันที่ ห้าถึงเจ็ด ตุลาคม เมื่อกลับมาดูโมเดลสภาพอากาศของ อี ซี เอ็ม ดับเบิลยู เอฟ จะเห็นได้ว่าวันนี้ในช่วงบ่ายมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองกระจายตัวบางแห่ง บริเวณภาคกลางตอนล่าง ภาคตะวันออกและภาคใต้ ส่วนบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อาจจะมีเพียงเมฆครึ้มเข้าปกคลุมเท่านั้น สำหรับในช่วงเย็นจะเริ่มมีฝนฟ้าคะนองและฝนตกหนักบางแห่งบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ภาคกลาง กรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออกและภาคใต้ โดยจะมีฝนตกหนักกระจายตัวเป็นจุดเป็นหย่อมบริเวณภาคตะวันออก กรุงเทพมหานครและปริมณฑลรวมถึงบริเวณภาคใต้ จากนั้นในช่วงค่ำจนถึงช่วงดึก จะมีฝนฟ้าคะนองกระจายตัวเกิดขึ้นในบริเวณภาคใต้ตอนล่างเท่านั้น ส่วนพื้นที่อื่นๆจะไม่มีฝน สืบเนื่องจากลักษณะดังกล่าวจึงส่งผลทำให้ในวันนี้ ภาคเหนือจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง ตาก และกำแพงเพชร อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดชัยภูมิ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สาม สิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ภาคกลางมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดกาญจนบุรี สุพรรณบุรี พระนครศรีอยุธยา ราชบุรี นครปฐม สมุทรสงคราม และสมุทรสาคร อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดเพชรบุรี สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดกระบี่ พังงา ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส กรุงเทพมหานครและปริมณฑล มีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยมีกำลังอ่อนโดยมีคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่าสองเมตร ขอให้พ่อแม่พี่น้องชาวเรือชาวประมง เดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง ส่วนพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักอันได้แก่บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ภาคกลาง กรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออกและภาคใต้ ยังคงต้องเฝ้าระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนที่ตกสะสม ซึ่งอาจส่งผลทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน และน้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขา ไกลทางน้ำไหลผ่าน พื้นที่ราบลุ่มริมแม่น้ำลำคลอง พื้นที่ชุมชนเมืองและพื้นที่ที่เคยเกิดน้ำท่วมเป็นประจำ หลังจากนั้นตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า กันยายนเป็นต้นไป อิทธิพลของมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางจะแผ่เข้าปกคลุมบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของไทย และจะดันทำให้ร่องมรสุมเคลื่อนตัวต่ำลงมา พาดผ่านบริเวณภาคเหนือตอนล่าง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ภาคกลางและภาคตะวันออก ลักษณะดังกล่าวจะส่งผลทำให้บริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือกลับมามีฝนเพิ่มขึ้น โดยมีฝนฟ้าคะนองและมีฝนตกหนักกระจายตัวบางแห่ง โดยจะมีลมกระโชกแรงเกิดขึ้นติดตามมาด้วย เนื่องมาจากแนวปะทะอากาศเย็นช้อนร้อนชื้น ที่ไหลเข้ามาเป็นวันแรก ส่วนบริเวณภาคกลาง ภาคตะวันออกและภาคใต้จะได้รับอิทธิพลจากลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ส่งผลทำให้มีฝนเพิ่มมากขึ้น กับมีฝนตกหนักกระจายตัวบางแห่ง ซึ่งในบริเวณภาคใต้จะมีฝนตกหนักกระจายตัวในหลายพื้นที่ โดยส่วนมากฝนฟ้าคะนองจะกระจายตัวเกิดขึ้นในช่วงบ่ายไปจนถึงช่วงค่ำนะคะ เมื่อดูโมเดลต่อไปในวันที่ สามสิบ กันยายน มวลอากาศเย็นที่แผ่เข้าปกคลุมบริเวณประเทศเมียนมาตอนบน ประเทศเวียดนามตอนบน ทำให้ร่องมรสุมหรือร่องฝน เคลื่อนตัวลงมาพาดผ่านบริเวณภาคเหนือ และภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ส่งผลทำให้มีแนวปะทะอากาศเย็นช้อนร้อนชื้น เกิดขึ้นในบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือก่อน โดยจะมีพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง อาจส่งผลทำให้หลังคาปลิวได้ ตั้งแต่ช่วงเช้าของวันที่ สามสิบ กันยายน บางพื้นที่อาจมีฟ้าร้องฟ้าผ่าติดตามมาด้วย ขอให้พ่อแม่พี่น้อง หลีกเลี่ยงการอยู่ในพื้นที่โล่งแจ้ง ใต้ต้นไม้ใหญ่ ป้ายโฆษณา หรือสิ่งปลูกสร้างที่ไม่แข็งแรง รวมทั้งให้ต้อนสัตว์เลี้ยงที่อยู่กลางแจ้ง ให้เข้าสู่โรงเรือน ในช่วงที่มีฝนฟ้าคะนองเอาไว้ด้วย จากนั้นในช่วงบ่ายของวันที่ สามสิบ กันยายนยังคงมีฝนฟ้าคะนองกระจายตัวเพิ่มมากขึ้น เข้าปกคลุมบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคตะวันออกและภาคใต้ โดยจะมีฝนตกหนักกระจายตัวเป็นจุดเป็นหย่อม สำหรับในช่วงเย็นจนถึงช่วงค่ำ กลุ่มฝนจะแผ่กระจายตัวเพิ่มมากขึ้น ทำให้มีฝนตกหนักถึงหนักมากเกิดขึ้นได้ในทุกภาค ตามโมเดลแสดงเป็นพื้นที่สีแดง กระจายตัวอยู่เป็นจุดเป็นหย่อม ทั้งในบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง กรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออกและภาคใต้ ส่วนในช่วงดึกๆยังคงมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนอง และฝนตกหนักต่อเนื่องในบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง กรุงเทพมหานครและปริมณฑล รวมถึงภาคตะวันออก เมื่อดูโมเดลต่อไปในช่วงเช้าของวันที่ หนึ่ง ตุลาคม มวลอากาศเย็นจะดันลึกลงมาปกคลุมบริเวณสปป.ลาวตอนบน ส่งผลทำให้มีฝนฟ้าคะนองกระจายตัวเกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงเช้าในบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จากนั้นในช่วงบ่ายแนวปะทะอากาศจะเกิดขึ้นในหลายพื้นที่ โดยจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งในบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางด้านทิศตะวันตก ภาคกลาง กรุงเทพมหานครและปริมณฑล รวมถึงภาคตะวันออก สำหรับในช่วงเย็นการกระจายตัวของฝนจะเพิ่มมากขึ้น โดยมีฝนตกหนักถึงหนักมากในบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง กรุงเทพมหานครและปริมณฑล รวมถึงภาคตะวันออก สำหรับบริเวณภาคใต้จะมีฝนฟ้าคะนองกระจายตัว และมีฝนตกหนักส่วนมากในบริเวณตอนบนของภาค โดยบางพื้นที่จะมีฝนตกต่อเนื่องไปจนถึงช่วงดึกส่วนมากในบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง กรุงเทพมหานครและปริมณฑล ซึ่งฝนจะสลับพื้นที่กันไปมานะคะ หนักบ้างเบาบ้างในบางแห่ง เมื่อดูโมเดลต่อไปในวันที่ สอง ตุลาคม ตั้งแต่ช่วงเช้ายังคงมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองบางแห่งบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลางและภาคตะวันออก ส่วนในช่วงบ่ายกลุ่มฝนฟ้าคะนองจะแผ่กระจายตัวเพิ่มมากขึ้นทำให้มีฝนตกหนักกระจายตัวเป็นจุดเป็นหย่อมในบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้จากโมเดลจะเห็นได้ว่าในวันที่สองตุลาคมมวลอากาศเย็นจะเริ่มทิ่มแทงแหลมลงมาถึงบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือเป็นส่วนใหญ่ ซึ่งส่งผลทำให้ในช่วงค่ำมีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองและมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างภาคกลางกรุงเทพมหานครและปริมณฑลภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนบนซึ่งในบริเวณดังกล่าวจะมีฝนฟ้าคะนองกระจายตัวสลับไปมาต่อเนื่องไปจนถึงช่วงดึกและช่วงเช้าของวันที่สามตุลาคม หลังจากนั้นมวลอากาศเย็นที่เริ่มแผ่ลงมาโดยมีเส้นไอโซบาร์ที่ หนึ่งพันสิบสี่ เข้ามาปกคลุมถึงบริเวณภาคเหนือตอนล่างและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างกับมีเส้นไอโซบาร์ที่ หนึ่งพันสิบหก พาดผ่านบริเวณภาคเหนือตอนบนและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ส่งผลทำให้บริเวณดังกล่าวจะเริ่มมีอุณหภูมิลดลงและมีอากาศเย็นให้ได้สัมผัสในตอนเช้าบริเวณยอดดอยและยอดภูอาจมีอากาศเย็นถึงหนาวกันได้ ส่วนบริเวณภาคกลางภาคตะวันออกจะเริ่มมีอากาศเย็นในตอนเช้าและมีฝนฟ้าคะนองกระจายตัวเกิดขึ้นในช่วงเย็นจนถึงช่วงค่ำบริเวณภาคเหนือทางด้านทิศตะวันตกภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างภาคกลางทางด้านทิศตะวันตกและตอนล่างของภาคกรุงเทพมหานครและปริมณฑลภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนบนตามโมเดลจะเห็นได้ว่ากลุ่มฝนจะแผ่กระจายตัวปกคลุมอย่างต่อเนื่องไปจนถึงช่วงดึกและบางพื้นที่จะมีฝนตกต่อเนื่องไปจนถึงช่วงเช้าของอีกวัน ทั้งนี้เนื่องมาจากร่องมรสุมเริ่มเคลื่อนตัวต่ำลงมาพาดผ่านบริเวณภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนบนเมื่อดูโมเดลต่อไปจะเห็นได้ว่าอิทธิพลของมวลอากาศเย็นยังคงแผ่เข้ามาปกคลุมบริเวณประเทศไทยของเราต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ห้าตุลาคมหลังจากนั้นจะเริ่มอ่อนกำลังลงเล็กน้อย ส่งผลทำให้บริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะได้สัมผัสกับอากาศเย็นในตอนเช้าและยังคงเป็นพื้นที่ที่มีฝนน้อยกว่าพื้นที่อื่นๆส่วนในบริเวณภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้จะมีฝนฟ้าคะนองกับมีฝนตกหนักถึงหนักมากกระจายตัวบางแห่งต่อเนื่องยาวๆไปจนถึงวันที่เจ็ดตุลาคม จึงขอแจ้งแนวโน้มลักษณะอากาศตลอดทั้งสิบวันข้างหน้าให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้รับทราบเอาไว้ล่วงหน้ารับรู้ก่อนระวังก่อนเตรียมตัวรับมือกันเอาไว้ก่อนนะคะหากมีเหตุการณ์ใดๆเปลี่ยนแปลงแอดมินและทีมงานจะติดตามนำรายละเอียดมารายงานให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้รับทราบในคลิปถัดไปค่ะ พร้อมกันนี้ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านดูแลรักษาสุขภาพเอาไว้ด้วย และแล้วก็มาถึงในช่วงสุดท้ายของคลิป ซึ่งก่อนจะจบคลิปไป ขอฝากพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเป็นกำลังใจให้กัน ด้วยการกดถูกใจ กดแชร์ และอย่าลืมคอมเมนต์มาว่ารับชมจากสถานที่ใด สภาพอากาศในพื้นที่ของพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน เป็นเช่นไรกันบ้าง แอดมินรออ่านอยู่นะคะ ซึ่งแอดมินต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม และร่วมรับชมคลิปของเรา และพบกันใหม่ในคลิปหน้า ฝนฟ้าอากาศพายุ สวัสดีค่ะ